สบายด
สีบายดี
สบายดีพี่พี เอฟ ซี เบอร์ทุกคนเด้อเนาะสบายดีกันยามแลงๆต้องขออภัยในความที่แบบต้องสบายดีด้านเดียวเนาะเพราะว่าอีกด้านหนึ่งของน้องลีจับกล้องเนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะตอนหัวแรงหันพ่อได้งูสิงงูสิงดงจากหนองเนาะมาน่าจะมาจอบกินป่าบ่ละพ่อก็เลยว่าได้มา ตอนนี้พ่อกำลังขัวอยู่ศาลเนาะทุกคนเนาะอยู่ศาลอยู่เหือนน้องลีแหละเนาะกะถ่ายคลิปตอนนี้กะประมาณเจ็ดโมงแลงเออหกโมงแลงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามืดเวลาเนาะตอนนี้กะใช้แฟลชโทรศัพท์ช่วยในการแบบให้มันแจ้งเนาะก็บ่ได้บ่แน่ใจว่ามันแจ้งบ่เนาะใช้กล้องถ่ายแล้วมันแบบกลางคืนแล้วมันบ่ค่อยแจ้งขนาดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิพาไปเบิ่งเนาะตอนนั้นน้องลี่เคยถ่ายคลิปงูพ่อย่างงูเหลือมเนาะก็มีหลายคนท้วงว่าอ่าอยู่เขตบ้านพี่ๆเพิ่นเพิ่นบ่กินว่าซั่นเนาะงูเหลือมเนาะเพิ่นสิกินแต่งูสิงเนาะอันนี้ก็แต่ละเขตก็น่าจะกินบ่คือกันเนาะอยู่ทางชนบทบ่อนแถวน้องลี่อยู่นี่ก็เพิ่นก็บ่ได้กินหมดทุกคนเนาะบางคนก็กินบางคนก็บ่กินเนาะอันนี้ก็ขึ้นกับบางคนนำเนาะอ่ะถ้าหาก พี พี เอฟ ซี ท่านใดที่บ่มักเบิ่งคลิปแนวๆแบบกินของแปลกๆอะเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเด้อเนาะเพราะว่าคลิปนี้น้องลีสิพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งอ่างูสิงเนาะพ่อสิเฮ็ดต้มงูสิงดงกินเนาะต้มส้มงูสิงเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เนาะน้องลีบ่ได้กินดอกเนาะเพราะว่าบ่เคยกินแด้แต่ว่าตอนยังน้อยหันพ่อว่าพ่อเคยเอาเอาตับเออเอาไข่งูให้กินว่าซั่นเนาะแต่ว่าบ่จื้อตอนยังน้อยหันซ้ำน้องปานนี่แหละเนาะประตูเคยเอาให้ปานกินวะ
ไข่
ไข่งูตัวแล้ว
อืม
บ่เคยกินตัวสลียังเห็นอยู่เนาะตอนยังน้อยซ้ำนี่แหละพ่อเอาให้กินเนาะใหญ่มาละฮู้ละก็บ่กินบ่กล้ากินเนาะทุกคนเนาะโอเคไปเดี๋ยวไปเบิ่งพ่ออ่ากำลังขัวอยู่ศาลเนาะทุกคนเนาะไปเป็นงูเลยเพาะ
งูสิงสิงทอง
สิงทอง ตอนนี้พ่อต้มมาได้โดนเติบแล้วเนาะทุกคนเนาะวางเละบางกีนี้น้องลีบอยู่อ่าเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเนาะเครื่องเคียงของเพิ่นเครื่องปรุงที่พ่อใส่เนาะ
โอ้ เป็นแซ่บ
อันนี้ต้มส้มเด้เป็นแต่แซ่บสมบ่
อืม
ปานลองซิมเด้อ กินวะอีลาก็กินวะ บ่กล้า เดี๋ยวมาทาเบิ่งเนาะตอนมันสุก อันนี้ที่พ่อใส่ไปดีก็จะมีเกลือหน่อยนึงผงชูรสแล้วก็ อ่า ส้มเป็นส้มป้อยเดี๋ยวทุกคนเด้อเนาะแล้วก็จะมี เอียงก็อันนั้น อ่านึกบ่ออกเว้ย อันใส่ซุปไก่หั่นนะแล้วก็ใบมะขามหัวตะไคร้เนาะทุกคนเนาะก็คล้ายๆเฮ็ดคือแบบต้มส้มทั่วไปเลยเนาะทุกคน นี่ ตอนนี้พ่อกำลังอ่า ต้มแบบน้ำเดือดๆอยู่เนาะไปงอไว้น้องปานเดี๋ยวมาทาเบิ่งตอนที่พ่อต้มสุกเลยเนาะทุกคนต้มกับประมาณสิบห้าสาวนาทีนี่แหละเนาะใช้เวลาในการต้มโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งตัดภาพไปตอนที่พ่อกำลังพ่ออ่ามันสุกเลยว่าสั้นๆเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพ่อพ่อโคตรซีม พ่อโคตรกินงูเนาะ ต้มส้ม โอเค
พ่อตู้มักกินงู
เออมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นยากว่าซะเนาะ ยากงูแล้วพอดีได้งูมาเนาะทุกคน ต้มส้มงูสิงดงอยู่ไทยเอิ้นว่าอย่างทุกคนน้องลี่กับโบแน่ใจว่าเอิ้นว่าอย่างเนาะกะฝากพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์เลยเด้อเนาะ น้ำแห้งนะทุกคน
ท่านแห้ง
อย่างวะนี่
ลูกนึกว่าพ่อตู้ยังบ่ทันปรุง
เป็นหรือคือตักออกเหรอ
ฮะ
ยำส้มโพด
เออ ตักอัน กลางส้มออกยานมาส้มพูด อืม ต้มส้มงูสิงดงจ้า
มันจะกิ ไปเล่นอยู่นั้น ต้องเห็นนะพ่อ
โอ้ยโป่งแล้วทุกคนนี่ ตัวเยอะแล้ววะนี่เนาะพ่อ
เนี่ยลูกไป
ยัง ว้าตุ๊ หันตัวใหญ่ที่แท้มันหลูป่ายว่าซั่นเนาะ นี่
อ๋อ ง
อูืม กินบ่แม่นอยู่ กินบ่ปานกินบ่
กินกินพอยาก
กินหน่อยนึง
กินพอยาก
กินพอยายา
เออ
อืม
ตัวงูนี่มันไปลักกินปลา
ใช้เวลาต้มประมาณสามนาทีทุกคน อันนี้จะเป็นตัวผู้เนาะตัวทึก
ตัวเทือกมันบุกัดอ่ะ
บ่เลยเนาะทางตัวทึกตัวแม่มันก็กัดเหมือนงู เป็นยังไงมันอยู่หอมบ่ หอม ปานลองจิกซิมมือแม่ปาน
เอา สุกข่าวให้ยัง
บ่สุกน้อง
ลูกบ่ได้สุก
เออเออบ่สุกกับบ่สุกลองซิมึกลองซิมึก เป่าเป่า เออ
โอ้นี่ดิ
เออเออซิมันนั่นแหละเออเออ
เราอยากกินอันนี้ เดี๋ยวบวงกัน
อืมเอา
ตับมันได้ยายา
อืมนี่ดิ
เบ้อ
แต่พอตู้เอาให้ไหมปาน
อืม
นี่นะ
คุณน่าเป่า
ไส้มัน
อ่ะตับมัน
เราอยากกินอันนี้มัน
อ่ะ
อ้าวโคเนี่ย
มันอยู่บ่กินวะ กินล่ะ กินตับมันเด้
ฉันนี่บอกกินอ่ะ
เอาซิมอืม อ้ายกินแล้ว
อ้าว
ยื้อมาแล้วมาเบิ้งคลิปตัวเองเด้ออย่าว่าตัวเองบ่ได้กินงูเด้อ
แค่
แซ่บปะ ซุปแล้วแล้วเนาะ ก็คือเฮ็ดคือซุปไก่ทั่วไปเลยทุกคนเรียบร้อยแล้วก็ใส่
อุ้ย
หอมเนาะ
คือลูกว่าเลย
ลูกว่าแนวใด
เอา อันตำเจ้าแล้วก็ลาบใส่
อืมนี่
แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่
ซุปงู
โอ้ยังข้าวคั่ว
นี่นี่
จุ่มใส่ยาสูเอาลายแล้วเอาไปชนะ พอแล้ว
เอาข้าวคั่วใส่นี่
ว้า เป็นตาแซ่บ
เป็นเด้อเด้อปา เป็นตาแซ่บอ่ะ <laughs> อืมคุณนะ
เผ็ดลูกก็กิน
นัวดีว่ะพอเนื้องูนะ
อ่าโอ้คักคักแซ่บ
คักๆ <laughs> ไปกินข้าวแรงเด้อทุกคนเด้อเนาะ ต้มงูสิงซัวงูสิงกับพ่อคดเนาะ
แซ่บอยู่ปะปะ
แซ่บ
ได้ไข่ไหมนะ
อืม <laughs> แซ่บ นึกว่าไข่มันสิใหญ่ ตู้ลองกินนี่เหรอ
ตอนนี้พ่อกับน้องปานกินเลยเด้อทุกคนเด้อนี่ น้องปานกินไปแล้ว กินนั่งมันได้ไหมปาน เป็นเด้อ
ตาม
น้องปานยามนั่งมันทุกคน แต่ว่ากินซีนมันเนาะกินเนื้อมัน แซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะปานหรือว่าเป็นเดี๋ยวรสชาติมันว้าวเฮอ เอฟ ซี ฟังดู
หวานนัว
หวานนัว
แซ่บนัว
แซ่บนัวแซ่บนัวถึงใจวะติ โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะวิถีชีวิตการกินอยู่ทางชนบทลาว อยู่ทางบ้าน พี พี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นอะไรกินอยู่บ่เนาะต้มงูสิงต้มส้มงูสิงดงเนี่ยนี่ อยู่แถวเขตนี้เพิ่นกินกันเด้อเนาะอยู่รองซานนี่นี่โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อทุกคนเด้อเนาะเอาคลิปยามค่ำๆแรงๆมาฝาก พี พี เอฟ ซี เนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อน้องปานบ๊ายบาย